เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสถานการณ์น้ำท่วมที่เป็นอิทธิพลจากพายุเซินกาที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างนะคะ
ที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
ร้อยเอ็ดนี่เห็นบอกว่าเจอน้ำท่วมหนักเลยผนังกั้นน้ำก็พังไปหลายจุดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูความคืบหน้านะคะสถานการณ์ล่าสุดกับคุณอานนท์น้อยพิทักษ์นะคะมีรายงานมาฝากกันค่ะ
ครับ ฮะ เชิญครับ
ครับขณะนี้นะครับผมก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของบ้านโพตากนะครับตำบล นางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับก็มีน้ำท่วมสูงกว่า1เมตร20เซนติเมตรแล้วโดยจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังของผมนั้นจะเป็นในส่วนของลำน้ำยังนะครับที่ได้มีการเอ่อเข้าท่วมในหมู่บ้านแห่งนี้ ส่งผลทำให้มีประชาชนนะครับกว่า150ครัวเรือนได้รับผลกระทบ โดยมวลน้ำที่ไหลเข้าท่วมนั้นนะครับเข้ามาจากลำน้ำยังและก็ลำน้ำชีที่ไหลเข้ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนจะมารวมตัวกันในพื้นที่แห่งนี้ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่พบว่าระดับน้ำที่ท่วมในเมื่อวานนะครับอยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตรเท่านั้นและมีแนวโน้มที่ครับจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนระดับน้ำในลำน้ำชีก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆซึ่งหลังจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นได้มีการเร่งระบายน้ำทำให้มวลน้ำนั้นมาหนุนกับลำน้ำยังและก็เอ่อเข้าท่วมในพื้นที่แห่งนี้อย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกันนี้ทางจังหวัดนั้นได้มีการประกาศเตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใกล้กับลำน้ำทั้งสองแห่งโปรดระมัดระวังน้ำที่ท่วมสูงอยู่ในขณะนี้ด้วย ทีนี้ครับจากภาพเราจะเห็นได้ว่าบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ครับจะมีการยกสูงนะครับเหมือนกับว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อในพื้นที่น้ำท่วมแล้วซึ่งจากการสอบถามพบว่าน้ำท่วมที่สูงที่สุดใน ก่อนหน้านี้ครับก็เมื่อปีพ.ศ. 2554 แล้วก็อีกครั้งครับก็คือในปีนี้ นอกจากนี้นะครับมวลน้ำที่อยู่ตรงนี้นะฮะจะไหลไปยังจังหวัดยโสธรซึ่งทางในส่วนของจังหวัดยโสธรเองนั้นก็ได้มีการนำเอาบิ๊กแบ็กนะฮะ ไปตั้งเพิ่มขึ้นนะครับบริเวณในส่วนของริมตลิ่งลำน้ำชีแล้วเพื่อเป็นการนะครับไม่ให้ลำน้ำนั้นไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับอานนท์ วิทักษ์รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ